แต่เอาพี่โหดกว่าแน่นอน
เอาพี่จะไปกลางเหรอ
ตัวเล่นตัวอะไรตัวมากลางดิ มันนำที่ตรงกลางเลย เชื่อพี่เอง
เพื่อนไปข้างเอาเพื่อนไปแล้ว
มันหัวร้อนแน่นอนไม่ฮันโซจะไปป่าอยู่ ฮันโซมันเล่นป่า
ไม่ใช่ไอตัวไฟนั่นหรอ
ไหนวาเรีย ตรงนี้ตั้ง4 คน
เพื่อนแตก
ตาย โอ้
ตอนเฟิร์สบัตรได้อย่างไร
มันมาได้4 คนนน
เร็ว
ตัวไม่ต้องมาตัวไม่ต้องมามันเกมมันไม่ได้แล้ว ดันป้อมเลย
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ดันด้วยแต่เพื่อนกำลังไปหาพี่นะ
ไปหาแล้วมันตีคีบอยู่
ไม่ใช่มันเอาเงินต่อ
โอ้ ไม่ไหวว่ะตรงกลางมันมาเยอะไป ไปหาโต๊ะแล้วอยู่ตัวละมันจะฆ่าพี่แล้วไปแล้วจ้า
ระวังระวังระวัง เดี๋ยวป้องกันไว้ให้นะเมื่อกี้นี่พี่ตาย
โอ้ดูจากคนแล้วไม่น่าไหวว่ะ
ผมเหรอ
มาช่วยแล้ว
skill อย่างยังพี่ได้ skill 3ยัง
จังนี่ใส่เป็นดอกโอ้โหแรงจัด ไปแล้วจ้า ตายไม่ตาย ทำแสบนะ
อันนี้เมื่อกี้ไม่หลิง
ตูมตูมตูม
อ๋อเจ็บ
ตูม โอ้โดนทุบว่ะ เหี้ยมั่งให้เปลี่ยนเลนไปเรื่อยๆเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะจ้าอ้าวทำไมมีย้ายเวล3อยู่เลยอ้าว 3 นาทีแล้วมันยังเวล 3 อ้าว
มีรัดทองเลยรัดทองเลย
กดกันป้อมกดกันป้อมกดกันป้อม
รัด รัดหนึ่ง
นี่ เลือดมันเหลือน้อยอยู่นั่นนะ
ไม่ใช่เราตาย
ขนาดนั้นเลยเหรอ พี่เอาให้ก็ได้
ก็ให้
ลิงไม่รอด
สวยมาก สวยยิ่งกว่าสวย
สวยดีวันนี้ อยู่กับบาเรียดีกว่า
แต่ พี่แบงค์มาเรีย
บาเรียไหน
ข้างหลังข้างหลัง
ฮันโซกำลังเอาเต่า โหโดนลาดเต่าเนี่ย
ไม่ผมป้องกัน โอ้ยใครใช้นะ พี่ใช้ป่าพี่ใช้
พี่ใช้นี่ละ วาเรียเกือบตายอ่ะอุ้ยมันใช้นะพี่ไม่ได้ใช้นะ เกือบตายอ่ะ
แต่ประเด็นมันคืออยู่ไหนผมไปข้างบนนะ
โหฟาชามันแค้นพี่แน่ มันว่ามันเล่นจนโล่ตันแล้วต้องแพ้พี่ได้ไงเนี่ย เฮือ ไปแล้วจ้า เฮ้ยโตตายอย่างนั้นนะ เฮ้ยไม่ตายวะ เจอลิงลิงดัก ตายอันติมาแล้วนะ สวย สุดโหด ถ้าฮันโซไม่มาช่วยคงไม่รอดแล้ว
ใช่แล้ว แถมผมใช้สกิล
เปิดแข่งกันปะล่ะฟาชา
จะโดนผมเอง
เอาว่าไงว่าไงฮันโซมาช่วยไม่กลัวฮันโซมาช่วยแล้วไม่กลัว เนี่ยโอ้พี่โดนฆ่าวะ เฮ้ย
ผมป้องกันให้ผมป้องกันให้หนีไป
อันติพี่จะมาแล้ว พี่ขอใช้อันติตรงนี้แหละ ตูมตูมตูม ตูม บาเรียไม่รอด
เฮ้ยดันกลางดันกลางหนึ่ง
นี่บังสกอร์คิวอะโอเค
โอ้สวยมาก ไปดันล่างไปล่างล่าง ให้มันต้องทิ้ง
ไม่บอกว่าจะไปอยู่แล้ว ขอหน่อยนะจ๊ะ ขอเงิน เคยทำอะไรนะ
แต่
อย่าไปแย่งฮันโซเขา
มันโซไม่ควรได้มันควรนี่แหละ เจ้าตัวไฟมันควรได้
เอา
ไม่มาก่อน
ฮันโซมันอันนี้ไง มันเล่นป่าก็ควรให้มัน
อุตส่าห์เป็นกับไม่เป็น เฮ้ยมีตัวมามีตัวมา
เราไปโจมตีคีบตรงนั้นทำไมวะ สุดยอดเลยฟาชา เป็นเมจที่คูลดาวไวๆได้ของ3ชิ้นละ
ผมได้2 ชิ้นต่อไปก็จะได้เคียว แล้วก็ได้เจาะก่อน
เฮ้ยลิงลิงลิง ฟ้าบไปหนึ่งดอก เฮ้ย นกมันตามหาพี่ ไปแล้วจ้า นี่
ทำไมผมยิงไวขึ้น เอาไปเลย
ดีมากดีมาก ตัวตีป้อมนะ พีอันติ
ได้ เพื่อน
หุย
โอ้ยโอ้ ทำ
โหดูเดือดดูเดือดดูเดือด
ไมตัวไหน
นี่นี่ นี่ไรหัวใจ ฟาชาฝั่งนู้นเหวอนี่ นี่อันติดักหน้าอันติหนึ่งทีสองที
ไม่โดน
เกือบตายนะ
มัน ไม่โดนมัน
ไปเติมเลือดนะ ได้ป้อมนี้ก็ดีแล้ว สวย
โอ้โหผมว่าพี่ได้แล้ว
นี่
โอ้
องค์ลง
พี่แบงค์จงให้ผมฆ่าหน่อย จง
<laughs> บอกเลยว่า
เล่นก่อนอย่าเพิ่งจบเล่นก่อน
ถ้าจะเล่นนะเอาป้อมมันให้หมดก่อนบอทหรือเปล่าฮะ โอเค ใส่อันติไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่อยู่กับเนี่ย <laughs> ตัวตาย ทำไมตายโง่จังเลย
ตามมาเลย
ฮะ
กลางเลยพี่แบงค์โอ้โห
โอ้โห
ตามดูมันทำ
โอ้โหพอเลยพอเลย มียาล่อมันออกนอกอ่ะพอเลยพอเลย ไม่น่าเลย
นี่ใช้ไม่ยากเป็นสุด
เอาอันติดีอย่างงี้อันติตูมตูม ตูม อือหือ อย่างนี้ วิ
พี่
เขาเรียกว่าห้าวห้าวจัดห้าวจัดจัดนี่
แต่ โอ้โห พี่อย่าเกินไปพี่
นี่นี่โอ้โหฟาชาถึงบินหนีอ่ะ โหโหดมาก นี่ ดันเลนดันเลน นี่ เอาลิงเหรอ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 เอาบินหนีนี่อย่างงี้รออะไร ป้าบ ฮ่าฮ่าไม่ได้แตก
เดี๋ยวได้แล้ว
หลอกตัวฟรีตัวฟรี จับมาเล่นเฉยๆ โอ้ติดีอย่างงี้ตูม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  แอดมาได้นะแอดมาได้ โอ้โหมาอย่างงี้ ยิงหนึ่งไปหนึ่งดอก ตูมได้อีก2คิว ฮันโซเข้าฮันโซเข้า เฮ้ยฟาชาไปฝั่งนู้นแล้ว เปิดตีใส่ฟาชาหน่อย หายทักทายทักทายทักทาย ทักทาย
ฮะ
ทักทายไป2ดอก
แตกเลยจังหวัดนี้ ไปเจ็บ ได้อย่างไรเลย
ดูตัวจะเล่นก่อน
มาเล่นก่อน
โอ้เล่นก่อนใช่ไหมถ้างั้นพี่อัดตีไปหนึ่งที2 3เอ้ากดมันไม่โดน ตูม ตูม
แตก
ตูม มันเปิดตีละไปดีกว่า
ไม่ได้แอมหรอก ไม่ได้แอมผมดอก ช่วยเก็บ
โอ้ค่า14แล้ว เอาอีกทีละ
ปัก
บอกแล้วพี่มาแบก เดอะแบกอุ้ยทั้งทีมเหรอหมดทีมเหรออย่างนี้เอ้า
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
มาเล่นก่อนฝ่ายศัตรูยอมแพ้เลย
I come and go like a rah rah round. They don't want it to be going nah nah nah. I'm coming back with the money in the bag. The rubies in my lap, yeah, I'm running for the cash.